วิธีแปะลิ้งค์สินค้าใน TikTok Story สำหรับคนที่แปะตะกร้าได้นะ ให้ทำตามนี้เพื่อเปิดการมองเห็น สวัสดีครับ นายตุ๊ก infinity 88 นะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องของการแปะลิงก์ลงใน TikTok Story นะครับ TikTok Story เนี่ยเราต้องแปะลิงก์ทุกวันนะครับ สมมติคุณแปะตอน2โมงเช้ามันก็จะหมดเวลา2โมงเช้าอีกวันหนึ่งก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะติดตะกร้าตรงนี้ได้ นะครับ TikTok เนี่ยเขาจะอัปเดตนะครับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธีการหรือเขาใช้ระบบอะไรในการคัดเลือก อย่างของผมเนี่ยช่องผมเนี่ยก็เพิ่งจะติดลิงก์ได้หรือแปะลิงก์ใน story ได้ ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาแปะกันได้ 2 เดือน 3 เดือนแล้ว แต่ผมเนี่ยเพิ่งแปะได้ เนาะก็เอาไปทำตามนี้ แล้วก็ฝากไปตามฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะไปดูกัน อันดับแรกเลยให้เราเข้ามาในวิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดตรงสินค้าตรงนี้นะครับ เพื่อคัดลอกลิงก์เนาะกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ กดคัดลอกตรงนี้เนาะถ้าขึ้นแบบนี้เราแชร์ได้เลย แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะมากดในวิดีโอของตนเองนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในโน้ตก่อน ป้องกันลิงก์หายนะครับ ผมก็จะมีโน้ต ผมก็จะมาวางไว้ในโน้ตแบบนี้นะครับ แล้วก็ลบรหัสทิ้งไป เพื่อนๆที่สนใจคอร์สเรียนก็ทักนะครับ ที่บ้านเขียวตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กดปิดไป แล้วเราก็มาจิ้มตรง 3 จุดตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าการแชร์แบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ เพิ่มไปที่ Story ครับ กดไป เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปคลิกตรงรูป emotion นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย เห็นไหมระบบก็จะมีคำว่าลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ว่าจะมีทุกคนนะครับ ก็รอให้ TikTok เขาอัปเดตเนาะ ใครที่ยังไม่มีก็อัปเดตเวอร์ชันของ TikTok บ่อยๆ แล้วก็ลองเข้ามาเช็คดูว่าเราแชร์เข้าไปที่ Story ได้อย่างนี้หรือยัง ถ้าแชร์ได้แล้วทำได้แล้วก็สามารถเลือกทำได้เลยนะครับอ่ะเรากดคลิกที่ลิงก์ได้เลย ระบบก็จะขึ้นมาให้เราเอาลิงก์นะครับ ที่เรา Copy เมื่อกี้เอาไปวาง ซึ่งถ้าเกิดว่าลิงก์หายเพื่อนๆก็ไป Copy ลิงก์มาจากใน ตัวโน้ตที่เราเอาไปวางไว้เมื่อกี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ข้างล่างเขาจะให้เราเลือกใส่ข้อความ ตรงการใส่ข้อความตรงนี้เนี่ยเราเลือกใส่ข้อความได้หมดเลยนะ เราจะเลือกใส่ข้อความแบบไหนก็ได้ อย่างเช่น เช็คราคาโปรโมชั่นลดแรง ลดแรงที่ตะกร้านี้ ลดวันนี้ 49% ลดสูงสุด 100 บาท ราคาปกติ 100 ลดเหลือเพียง ไอ้ตรงนี้อาจจะเขียนไม่ได้นะ เราต้องหาเขียนที่มันไม่ละเมิดด้วยนะครับถ้าเขียนอะไรที่มันละเมิดเนี่ยก็อาจจะโดนละเมิดได้นะครับก็ลองไปหาคำที่ไม่ละเมิดดูแล้วกัน อย่างของผมก็จะเลือกใส่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับกดตรงคำว่า เสร็จสิ้น นะครับเราก็จะได้ลิงก์มาแบบนี้ซึ่งอันนี้เราก็ขยับตัว ลิงก์ลงมาข้างล่างได้เลยไอ้ตัวหน้าจอเนี่ยมันสามารถขยับหรือ move ได้หรือขยายได้นะครับนี่เราก็เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เลือกแชร์ไปที่ Story ได้เลยนะครับรอระบบอัปเดตอ่ะทีนี้พออัปโหลดเสร็จแล้วอันนี้คือระบบเนี่ยเขาอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูที่ลิงก์ตรงนี้ดูนะ ลองเอาไปใช้ นี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้มาให้เราลูกค้าเขาสามารถกดคลิกเข้าไป อันนี้เราก็เลือกนี่นะครับดำเนินการต่อเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็ลูกค้ากดเปิดปั๊บเห็นไหม ข้อดีคืออะไรนะครับก็มันมีคุกกี้7วันด้วยนะครับลูกค้าเขาเข้ามาซื้อสินค้าในช่องเราเขาอาจจะกดดูเขาอยากกดดูเนาะหรือว่าเขาอยากกดสั่งซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขากดดูแล้วเข้ามาดูรายการสินค้าเราเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะ ได้รับคุกกี้7วันแล้วเขาไปซื้อสินค้าตัวอื่นด้วยเนี่ยเราก็มีโอกาสได้รับค่าคอมด้วยเช่นกันนะครับเป็นไงเจ๋มไหมแจ่มไหมก็แจ่มอยู่นะ ก็ฝากไว้ตามช่องในตุ๊กด้วยแล้วก็สนใจคอร์สเรียนก็ทักได้ที่นี่นะครับตอนนี้การติดตะกร้าบ้านส้มบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับบ้านเขียวบ้านเหลืองผมสอนไว้ทุกแพลตฟอร์มแล้ว ราคาเดียว399นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ้านฟ้ามันไลฟ์สดได้แล้วนะครับซึ่งผมสอน เอาไว้ในคอร์สเรียนแล้วนะ ก็ไปเรียนกันนะครับ